สวัสดีจ้า สาวภูปอ สวัสดีทุกท่านจ้า มื้อนี้เด้อจ้า เป็นวันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 เด้อจ้า วันนี้เด้อจ้าพี่น้อง มาดูแนวทางเลขให้โชค เลขจากอาจารย์เซียนลำปาวเด้อจ้าพี่น้อง อาจารย์เซียนลำปาวเด้อจ้า เพิ่นจับคู่ให้เฮาเด้อจ้าพี่น้อง สามคู่ งวดนี้เพิ่นก็ให้สามคู่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าจะเป็นตัวใดแน่ พี่น้องอย่าฟ้าวเลื่อนผ่านหรือว่าอย่าฟ้าวเลื่อนหนีเด้อจ้า เพิ่นก็สิมีจับคู่ให้เด้อจ้าพี่น้อง สามคู่ เซียนลำปาวจับคู่ให้สามคู่ แล้วก็มีวิ่งล่างเด้อจ้าพี่น้อง วิ่งล่างเด้อจ้า ก็จะมีทั้งเบิดสามคู่คือกันเด้อจ้า วิ่งล่างวิ่งบนเด้อจ้าพี่น้อง ก็จะมีวิ่งบนวิ่งล่างเด้อจ้า อันนี้วิ่งบนเด้อจ้าพี่น้อง วิ่งบน จะเป็นตัวใดแน่พี่น้องต้องรอชมเด้อจ้า วิ่งบนเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าเน้น 9 วิ่งล่างเพิ่นว่าเน้น 2 เพิ่นจับคู่ให้เด้อจ้าพี่น้อง วิ่งบนสามคู่ วิ่งล่างก็สามคู่ วิ่งบนเด้อจ้า ก็จะมี 9 7 9 8 99 เด้อจ้า ส่วนวิ่งล่างเด้อจ้าพี่น้อง ก็จะมี 27 25 แล้วก็ 29 อย่าลืมเด้อจ้าพี่น้อง เซียนลำปาวจับคู่ให้สามคู่ วิ่งบนเน้น 9 ก็จะมี 97 98 99 วิ่งล่างเน้น 2 ก็จะมี 27 25 29 งวดวันที่ 1 สิงหาคมนี้เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราจะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันชัดๆ เด้อจ้า นี่เด้อจ้าพี่น้อง เซียนลำปาวจับคู่ให้สามคู่ วิ่งบนก็จะมี 9 กับ 7 98 99 วิ่งล่างเน้น 2 เพิ่นว่าเน้น 2 จ้ะ ก็จะมี 27 25 29 วันที่ 1 สิงหาคมนี้เด้อจ้าพี่น้อง ใครเห็นคลิปนี้อย่าลืมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้า คลิปนี้เด้อจ้าพี่น้องก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบเท่านั้นเด้อจ้า บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะทุกคน หากท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ วัยรุ่นสร้างโตสาวภูปอ สวัสดีค่ะ